ไอ้หนูเห็นหนองน้ำข้างหลังไหมนะคลองน่ะ
มาประจำ อีหนองนอกนี่มาประจำ ครับ จะไปอยู่ทำไมในน้ำล่ะลูก โอ้ย ยืนนานเหลือเกิน เกือบหมดแล้วออกซิเจน ขอบคุณครับ ตัวอะไรกัดอยู่ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับด้านนู้นนะครับที่ มอบให้กับดาวตลกน้องเต๋าหรือว่าน้องอโนไทยโมกลาภนะครับ ขอเวลากันนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ อะไรอ่ะ ใครก็ ขอบคุณครับขอบคุณที่ปรบมือเป็นกำลังใจนะครับ อีหนองนอกนี่มาประจำ มาประจำปลามันเยอะอีหนองนอกเนี่ยอีหนองตรงนู้นไม่กล้าไปแล้วแก มันเป็นหนองในจ้ะ ไม่มีปลาเลยเหม็นอย่างเดียว แต่ปลาที่นี่นี่ใครมาไม่ตรงเวลาไม่ได้กิน ปลาที่นี่นะมันขึ้นเป็นเวลา อะตั้งแต่6 โมงถึง3 ทุ่มเนี่ยปลาเบญจพรรณมันขึ้น ปลาเบญจพรรณเนี่ยปลาสร้อยปลาซ่าปลาซิว ปลาเป็ดนั่นเนี่ยปลาเล็กๆเนี่ยปลาเบญจพรรณ ปลาเบญจพรรณขึ้นปุ๊บเดี๋ยวพอ4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยเดี๋ยวปลาหัวหนักขึ้นแล้ว ปลาหัวหนักนี่ก็ปลาสวาย ปลาชะโด ปลาเทโพปลาใหญ่ๆเนี่ยปลาหัวหนัก พอปลาหัวหนักขึ้นปุ๊บเดี๋ยวพอตี 4 ตี 5เดี๋ยวปลาต้องโกขึ้นแล้ว ปลาต้องโกขึ้นหน่อยพอ6 โมง 7 โมงแล้วมีปลาป่นมั่ง ปลาปิก้ามั่งเมื่อวานก็มาทอดแต่โปเต้ไป ใครก็มากินทิ้งกินขว้าง
ปลาอะไรก็เรื่องของมึงอย่ามาแย่งปลาหมอคางดำกูแล้วกัน แม่งของหายาก เจอพวกมาทอดแหแกพวกนี้ ไม่รู้เวลาไอ้นี่ก็บ้า อย่ามายุ่งกันนะเว้ยต่างคนต่างทำมาหากินเว้ย เดี๋ยวหวั่นน้ำก่อน เต็ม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  เต็ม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  เต็ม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 
การตก ปลาใช้เบ็ดกับทอดแหมันคนละอย่างครับพี่น้อง
เต็ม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 
ไม่ลืมหันไปเห็นน้ำหวั่นนะครับ เอาแล้ว
เต็ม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 
คิดว่าไอ้ตัวนี้ต้องใหญ่นี่ครับต้องค่อยๆย่องไปแล้วครับ หาจังหวะดีๆ ขอได้จังหวะ ครบโอ้โห อย่างบานเลยครับ
โคมแรกก็ลงตะข้องไปก่อนแกไม่ต้องคิดมาก เรียกว่าเอาลงตะข้องไปอย่ากินหากินนี่อย่าไปคิดเยอะ นะได้ปลาอะไรก็เอามาก่อน คิดเยอะคิดแย่เดี๋ยว เสีย
หายนะเขารู้ไหมนะของกูน่ะ
เบ็ด
ก็เบ็ดนะเจ้
โอ้โห สันดาน ไอ้นี่ถ้าจะหากินไม่เป็นที่แก เบ็ดก็ต้องไปปักตามคันคูคันคลองไอ้นี่เสือกมาปักในหนอง
กูก็ปักของกูประจำมาเฮ้ย
โง่จริงๆ หาทุกแม่งไอ้เมียทิ้งซะ
เอ้าไหมพูดงี้เลยจังไร เฮ้ยเล่นลิเกอย่าสะเทือนบ้าน้เด้
เวนเอ ย ไป
เอ้า
หากินที่อื่นนะมึง
ไอ้ของกูเนี่ย
แหใครใครก็รักเว้ย
ก็เป็ดกูกูก็รักของกูอ่ะ
สันดาน โอมแรกก็ไม่ดีซะแล้ว ย้ายที่เว้ย
ย้ายก็ย้ายดิกูกลัวมึงซะเมื่อไหร่เล่า
คนยังมึง ให้เจอตัวจะฟันตีนแม่งให้เดี๋ยวก่อน
ไม่ฟันตัววะน่ะ ต่างคนต่างหากินเว้ย
สันดาน เลวยันเล็บนี่มึงอะ
หายได้เหรอกูไปฆ่าใครตายอ่ะ เปลี่ยนที่ ติ๋ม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  ติ๋มติ๋ม ไหมป่าไม่ค่อยเก่ง ต้องหวันแรงๆหน่อยแก ติ๋มต่อยติ๋มต่อยติ๋มต่อย ติ๋มต่อยติ๋มต่อยต่อยติ๋ม
เฮ้ย ปาดไอ้ปาชิบหายมาสอดกู ถามจริงๆเถอะแกสมควรไหม แกเอ้ย มันสมควรไหมเนี่ย ฮะรู้ไหมว่ามันไม่สมควรนะ ไม่ต้องมองใครแกนั่นแหละ
เฮียเรียกทั้งบ้านเลย ติ๋มต่อยติ๋มต่อยติ๋มต่อย ติ๋มต่อยต่อยติ๋ม
เอาแล้วครับแล้ว ค่อยๆย่อง เอาแล้วไอ้หนูระวังลื่นตลิ่งเลย
ต่อยติ๋มต่อย
หาจังหวะ พอได้แล้วเอ้ย
โคมที่แล้วไม่ได้โคมนี้ต้องได้อะ เราไม่ต้องไปรีบมันรักเราอยู่กันอีกนาน
เฮ้ยอะไรของมึงอะเฮ้ย
เอาเบ็ดใครอีกแล้ว เวนเอ้ย สาธุ หากินอย่างเงี้ยไม่มีทางเจริญ ขอให้แม่งไฟไหม้ทั้งบ้าน ใครคิดไม่ดีกับกูอะ ของของกูถ้าเกิดมีอะไรหายหกตกหล่นไปอะ แล้วถ้าเกิดแหขาดเนี่ย กูก็ต้องซ่อมเองอีกมึงไม่มารับผิดชอบกูหรอกคนอย่างมึงอะ
อะไรนะเบรกกูขาดใครรับผิดชอบอ่ะ
แม่งเฮ้ยรบกวนเวลาทำมาหากิน เบ็ดอย่างนี้ไปตกปลาวานเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ใจดำ หายไปอยู่เศร้าหลินเด้อดังขนาดนี้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเขี่ยแล้วหมดเลยหมดเลย เบ็ดกูหมดเลย
จาน
มึงยังไงเนี่ย ยังไง
โอ้โหว่าจะไปหามึงที่บ้านพอดีเลย เดือน8ขึ้น8ค่ำกูบวชแล้วมึงไปนะ
มึงจะบวชจะจัดงานศพเรื่องของมึงอะมึงอะมาหักเบ็ดกูทำไม
ไม่ไกลละอ่างทองเอง กูวิ่งตรงเนี่ยสายเตีย
ไม่ได้ถามว่าไกลหรือไม่ไกลมึงอะมาหักเบ็ดกูแล้วกูจะเอาที่ไหนหากิน
ขนมจีนต้องมีอยู่แล้วล่ะ ขนมจีนน้ำยาผัดหมี่แกงเนื้อต้มฟักอาหาร5อย่างต้องพร้อม
มึงเข้าใจผิดแล้วกูหมายความว่ามึงเนี่ยมาหักเบ็ดกูแล้วกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากินเล่า
โอ้ยเรานี่เลี้ยงได้แค่เราขาวนะ เราแดงเลี้ยงไม่ได้แล้วกูคนจน
ผายนี่ถ้าจะบ้ามั้งแก นี่เนี่ยหูไม่ได้หู
ฮะ
หูอะ
หัวหมูไม่มี ไม่ได้บวชแก้บนบวชทดแทนพระคุณแม่
นี่ โอ้โห มีแต่ใบไม่มีรูเลย มึงไงหูตึงก็ไม่บอก
เวนเดี๋ยวกูสอกสองขั้น
ไม่
หูอยู่ดีๆเสือกจะให้เอาหูออก ลูกประชาก็ไปบวชให้กูแล้ว
มึงรอกูแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวไปแดกก๋วยเตี๋ยวก่อน ยังไงของมึงวะ
อะไรของมันนี่เจอใครก็ต้องบอกงี้เนี่ยแกเราไม่มีเงินไปพิมพ์การ์ดจากคนรวยๆเขา
นี่ต้องใช้ตัวช่วย เฮ้ย โหล ได้ยินเปล่าจะต่อยให้เต็ม
ได้ยินอันพอสมควร
หายที่มารักแม่เลยกูตอนนี้เลย มึงเข้าใจเลยผิดปะเนี่ย
อะไร
มึงมาหักเบ็ดกูทำไม
เอ้า นั่นเบ็ดมึงเหรอ
เอาเบ็ดกูดิ
อ้าวมันมาขวางแหกูกูไม่รู้กูขอโทษทีได้ไหม
เบ็ดกู สมบัติกูเนี่ย
อ้าวขอโทษนะต่อไปนี้เราจะไม่ทำอีกแล้วนะ
มึงจะโกนทำไมกูไม่ได้หูตึง ตะโกนทำไม
ก็มึงไม่ได้ยินน่ะ
กูได้ยินดีมึงไม่ได้ยินมึงมาหักเบ็ดกูอ่ะ
กูเอาเบ็ดมึงเหรอ
นี่กูมีสมบัติอันเดียวนะเพื่อน
กูขอโทษทีนะมันมาขวางแหกูสิ
แล้วทำไงล่ะทีเนี้ยกูจะตกปลาไงกูจะเอาอะไรกินล่ะทีนี้
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันมึงไปเอาตะข้องมาเดี๋ยวกูทอดมึงตะข้องหนึ่งแล้วมึงก็เอากลับไปกินที่บ้าน
แล้ววันต่อไปอ่ะ
วันต่อไปเดี๋ยวมึงกับกูก็มาเจอกันที่นี่ไงแล้วกูก็ทอดมึงละตะข้องตะข้องตะข้องแล้วมึงกูสองคนก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วพอถึงเดือน8ขึ้น8ค่ำมึงก็มาเป็นม้าให้กูขี่วนรอบโบสถ์
เฮ้ยอย่างนี้ดีเว้ยเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเลย
เอ้ยมานี่มานี่นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
นั่งก่อน นั่งก่อน
ลุกดิลุก
ลุกไหมอ่ะ
จะได้นั่งก่อน
โกนส้นตีนซะด้วย
ไอ้อันนี้กูได้ยินนะเมื่อกี้อะ
มึงกับกูเป็นเพื่อนกันนะ
อันนี้ยังไม่ออกจากหูกู
มึงชื่ออะไร
ฮะ
มึงอ่ะชื่ออะไร
ลืม
ลืมกันนึกซะดิ
นึกแล้วลืมจริงๆ
หายหูตึงแล้วกูต้นตีนซะด้วยนะ ชื่อมึงอะชื่ออะไร
ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยกูชื่อว่าไอ้ลืม นายลืม
ไอ้บ้าคนตายมีเรื่องแยะไม่ตั้งไม่ตั้งชื่อในลืม
แล้วมึงอะชื่ออะไร
อะไร
ตัวมึงอะชื่ออะไร
อะไร
โอ้ดีนะกดต้นตีนซะด้วย ทั้งนัวทั้งนัว ทั้งนัวทั้งเสีย
ก็มีแต่ทั้งเนื้อทั้งตัว
ทั้งเนื้อทั้งตัวของมึงในบัตรประชาชนเนี่ยชื่ออะไร
ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วก็ในบัตรประชาชนเนี่ยกูชื่อว่านายอะไร
นามสกุลน่ะ
ถามอีกแล้ว
กูเพิ่งจะถามเนี่ย
เอ้ยนั่นไง
มึงอะชื่ออะไร
อะไร
นามสกุล
ถามอีกแล้ว
นามสกุลมึงอะ
กูชื่อว่านายอะไรนามสกุลถามอีกแล้ว
ลืมอะไรถามอีกแล้ว
แล้วมึงอะชื่อลืมนามสกุลอะไร
จำไม่ได้อะ
หายนี่จะจำอะไรได้มึงเนี่ยชื่อลืมนามสกุลอะไร
จำไม่ได้อะ
มึงจำไม่ได้ได้ไงนามสกุลมึงเอง
นามสกุลพ่อแม่กูตั้งให้ว่าจำไม่ได้อะ
สะกดยังไง โอ้แล้วได้อยู่ด้วยกันเป็นไงเลยเนี่ย
<laughs> เอาโอ้โหแล้วชื่อคนตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ตั้งชื่อมึงเสือกชื่ออะไรและชื่อมึงก็ชื่อกูเนี่ยฉันเรียกรวมกันหาก็ไปหาเลย
ยังไงวะ
ลืมอะไร ไปเอาตะข้อมมาในกูทอดได้มึง
เดี๋ยวกูมารอแป๊บรอแป๊บ
โชคดีโชคดีนะแล้วรีบกลับมานะ
รออยู่นี่ก่อนนะ
ฉันจะทอดไว้ถ้าเกิดฉันได้
มึงได้ยินได้ไงกูไม่ได้ใส่หู
แล้วจะเอ้ามึงว่ามึงยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
จะไปแล้ว
หากูสาคุยคนเดียว
เดี๋ยวไปเอาตะข้องก่อนด้วย
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย
เอาละครับหัวหมู
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย
สบายใจ น้อยมีเพื่อนไป
บ้านนี้ช่องนี้ใครเป็นคนดีมีวิชา สามารถจับตัวผีเสื้อทองได้พระองค์ท่านกฤษณะจะมอบเมืองกึ่งครึ่งพระนครพร้อมกับองค์ราชธิดาเป็นคู่แต่งงานกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยกระจอง
ว่าจะไปหาแกที่บ้านพอดีเลย เดือน8ขึ้น8ค่ำฉันบวชและแกไปนะ
เดี๋ยวไป
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จะเอาไก่ไปช่วยด้วยไง
ไม่ใช่ฟังอะไรผิดไปแล้วฟังดีๆนะฉันนี่ชื่อหัวหมูอภิมัน
เฮ้ย พูดเป็นเล่น จริงหรือเปล่า
จริงๆ
จะไปทำขวัญได้ด้วยไงนะ ไม่โว้ยจะได้บอกเล่าโลแก้วกับพรเทพเขา
ไม่ใช่ ฟังดีๆฟังใหม่ฟังให้ชัดๆฉันนี่ชื่อหัวหมูอภิมันนะเป็นทหารอยู่ในเมือง
ไม่กลัวเปลืองหรอกแต่ขอให้ไปเถอะนะ
ไม่ ฉันบอกฉันอยู่ในเมือง
จะถวายพระเหลืองใช่ไหม ได้
นี่
อะไรวะ
แต่คนนี้มานี่
ใครเนี่ยพวกเดียวกันปะเนี่ยฮะ
พวกกันเพื่อนฉันเองแกไปคุยกับมันรู้เรื่องไง
โอ้โหถามมาได้ไม่รู้สักคำ
เอ้าจะไปรู้เรื่องได้ยังไงเล่าหูมันตึง
ฮะ หูตึง
รถติดจะมาวานไปดึง
อย่าหันหน้าไปงั้นเนี่ยคุยแค่สองคน
ฉันมาตีของร้องเป่าหาคนดีมีวิชา
ครับ
ใครบ้างที่สามารถจับตัวผีเสื้อทองได้พระองค์ท่านกฤษณะจะมอบเมืองกึ่งครึ่งพระนครพร้อมกับราชธิดาเป็นคู่แต่งงาน
จริงมั้ยน่ะ
จริงๆดิ
แล้วถ้าเกิดผมจับได้อ่ะ
ไปเป็นทหารภายในเมืองหลวงเลย
ได้เลยได้เมียด้วย
ฝากบอกเพื่อนมึงด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
เดี๋ยวเจอกัน ครับผม
ไปแล้วโชคดีโชคดี ใคร ฉันว่าไง
นี่ไม่ใช่นั่งนึกชื่อก็อยู่ตรงนั้นนี่ก็ชื่ออะไรนะ
ฉันแหละ หัวหมูอภิมัน
ไปได้ไกลๆสุดตีนเลยนะ อ่ะ ไป
ทำไม
ไหนยังไม่ไปอีก
ใจเย็นใจเย็น
มันเล่นหน้าแม่งแล้ว
ใจเย็นที่
มึงไม่ไปกูบวชของกูได้ ไหม ที่ไหนที่ไหนก็บวชกลางวันทั้งนั้นแหละบ้านพ่อก็บวชกลางคืนไง ไปเลย
ใจเย็น
โอ้ยคนตีนเขาเป็นอะไรเนี่ย
แหมคนจะบวชนี่มักจะมีมารมาผจญ
ทำไมอ่ะ
กูถามมันดีๆว่าชื่ออะไรเสือกย้อนถามกูว่าบวชกลางคืนหรือบวชกลางวันนะ
ที่ไหนแล้วเขาถามเขาบอกว่าเขาชื่อหัวหมัวพิมัน เป็นข้าราชการอยู่ในเมืองและที่เขามาเนี่ยเขามาตีของร้องเป่าหาคนดีมีฝีมือไปจับตัวผีเสื้อทองถ้าเกิดว่าจับตัวผีเสื้อทองได้จะได้เมืองกึ่งขึ้นนครทองทะลุฟ้าหนังทะลุแฟงแดงดูตายพ้ององหญิงไม่พูดแต่งงาน
เฮ้ยแม่ยกเมียให้พี่
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นจะพาย แม่งเอ้ยพูดถึงเรื่องเมียพูดไม่ออก
แค่ผีเสื้อทองตัวเดียวนะ
ผีเสื้อทองตัวเดียว
งั้นมึงไปกับกูเลย
ทำไมอ่ะ
หน้าบ้านกูมีเป็นหมื่น
แน่ใจ
โอ้โหบินกันให้ช่อยไว้ว่อนหมดรับรองโอปโกไม่มีขาดทุนไป
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง ยังมีตอนสนุกสนุกอีกครับท่านผู้ชมที่เคารพ เดี๋ยวตลกออกอีกครับนี่